รายการ pajonpaiไร้พรมแดนเป็นรายการที่เหมาะสมกับผู้ชมทุกวัย ร่วม pajonpaiโดย โตโยต้า แคมรี่ เราภูมิใจการบินไทยของเรา จะบอกว่าเช้านี้อาหารเยอะมากเลยค่ะ มีผลไม้ สลัด มีน้ำผลไม้ในตู้เย็น มีกาแฟแล้วก็มีครัวซอง เดี๋ยวไปหาที่ทานข้างนอก โอ้ยน่าทานมากเลย มาที่กรีกนี่ทานแต่อาหารที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพทั้งนั้นเลยค่ะ แต่จะว่าไปแล้วนะคะ ที่เกาะ Santorini เนี่ยค่อนข้างที่จะหาผักยากนิดนึง เพราะฉะนั้น ผักเนี่ยก็อาจจะราคาแพงขึ้นมาหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปเริ่มต้นกันในตัวเมืองเล็กๆของเอียค่ะ เมืองที่แสนจะน่ารัก เมืองในฝันในจินตนาการของหลายๆคนรวมถึงติ๊กด้วยค่ะ หมู่บ้านเอียนั้นใหญ่เป็นอันดับสี่รองลงมาจากหมู่บ้านฟีราซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณสิบกิโลเมตรเท่านั้นแม้ว่าหมู่บ้านเอียจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่มีประชากรอาศัยอยู่ไม่กี่พันคนแต่ทว่าหมู่บ้านเอียนั้นได้ถูกเลือกให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ติดอันดับความโรแมนติกอย่างรวดเร็วโดยมีโบสถ์พานาเกียพลาซานีสีขาวพร้อมด้วยหลังคาโดมสีน้ำเงินเข้มตั้งตระหง่านเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างฝั่งเหนือและฝั่งใต้ที่คนในหมู่บ้านมักจะมาขอพรเวลาออกเดินทางสู่ทะเลตั้งแต่อดีตกาลจนกระทั่งถึงปัจจุบันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ติ๊กก็นั่งอยู่ในสวนที่เขาเรียกกันว่า square ของเมืองเอียนะคะเอียเป็นเมืองเล็กๆค่ะตั้งอยู่บนเกาะ Santorini ทางตอนเหนือนะคะแขวนอยู่บนหน้าผาค่ะซึ่งเกาะ Santorini เนี่ยนะคะครั้งหนึ่งไม่ได้อยู่ในรูปลักษณะแบบนี้เคยเป็นรูปลักษณะวงกลมนะคะซึ่งการเกิดระเบิดของภูเขาไฟครั้งล่าสุดเมื่อปี หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบหก นี่เองค่ะ ผลจากการระเบิดของภูเขาไฟนะคะ ทั้งสองครั้งทำให้เกาะ Santorini ถูกทำลายไปในส่วนกลางนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็จมหายไปในท้องทะเลค่ะ จนกระทั่งเหลือสภาพของเกาะ Santorini ในรูปของพระจันทร์เสี้ยวอย่างที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน และด้านหลังของติ๊กนะคะ แต่ก่อนเคยเป็นชิ้นส่วนเดียวกันของเกาะเกาะนี้ค่ะ ที่เกาะ Santorini นะคะ เป็นเกาะภูเขาไฟจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะพื้นที่ค่อนข้างจะเป็นพื้นที่สีดำ ถ้าจะพูดไปแล้วก็ไม่น่าจะมีเสน่ห์อะไรที่จะดึงดูดให้นักท่องเที่ยว มาเยือนบนพื้นที่เกาะแก่งที่แห้งแล้ง และเป็นพื้นที่ของดินภูเขาไฟหินภูเขาไฟอย่างนี้ แต่ด้วยเสน่ห์ของการสร้างบ้านที่มีเอกลักษณ์ค่ะ เป็นบ้านในสไตล์เอ่อเขาเรียกว่าเหมือนกับถ้ำนะคะ แขวนอยู่บริเวณหน้าผาที่สูงถึง สามสิบ เมตรด้วยกันนะคะ จากบริเวณด้านล่างของแอ่งปากปล่องภูเขาไฟขึ้นมา แล้วเสร็จแล้วเนี่ยการสร้างบ้านของเขาที่นี่ค่อนข้างจะลมแรงค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องสร้างเป็นเหมือนกับถ้ำแขวนอยู่ตามหน้าผาต่างๆ แล้วบ้านของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนกับอุโมงค์นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะมีห้องใต้หลังคาด้วยค่ะ แล้วประตูหน้าต่างจะทาสีน้ำเงินเข้ม สวยงามมากเลย สนับสนุนรายการโดย เลือกโตโยต้าถูกใจแน่นอน สนับสนุนรายการโดย เมดิสปา ผลิตภัณฑ์อโรเมติกเฉพาะเพื่อผ่อนคลายทุกที่ทุกเวลา คุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่า ชาวกรีกโบราณนั้นได้รู้จักพืชสมุนไพรที่เรียกว่ามาจอรัมและคาโมไมล์มานานแล้ว พวกเขานำใบของมาจอรัมมาสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยเพื่อผ่อนคลาย บรรเทาอาการหวัดคัดจมูก ทำให้หายใจได้โล่งยิ่งขึ้นสำหรับคาโมไมล์นั้น ชาวกรีกได้นำมาสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหย เพื่อรักษาอาการโรคนอนไม่หลับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาการนอนไม่หลับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง อันนี้เป็นต้นโอลิฟค่ะ ซึ่งคนกรีกเขามีความเชื่อนะคะ เอ่อ เชื่อว่ามันเป็นต้นไม้แห่งความอุดมสมบูรณ์ ถ้าคุณผู้ชมยังจำได้นะคะ เกี่ยวกับตำนานของเทพอาธีนา ซึ่งตอนที่เขาจะหาคนสำหรับเป็นคนที่ดูแลปกปักรักษาเมืองที่เป็นเมืองหลวงของแอตติกา ก็คือเอเธนในปัจจุบันใช่ไหมคะ เขาให้ เทพกับเทพีต่างๆ มาลงสมัครแข่งขันกันเพื่อประกวดเป็นเทพปกปักรักษาพื้นที่ตรงนั้น และท้ายที่สุดเนี่ยก็ได้เทพอาทินามา เพราะว่าเทพอาทินาเนี่ยนะคะ เนรมิตให้เกิดเป็นต้นมะกอกขึ้นต้นแรกขึ้นมาบนพื้นที่นั้นค่ะเอ่อแล้วเสร็จแล้วกษัตริย์ตอนนั้นเนี่ยก็ได้เล็งเห็นว่าต้นมะกอกเนี่ยมีความสำคัญมาก เพราะว่าสามารถทำให้ทุกคนมีการดำรงชีพได้ต่อไปเอ่อเนื่องจากว่าประกอบเป็นอาหารก็เลยเทพีอาทินาได้เป็นเทพหรือเทพีที่คอยคุ้มครองปกปักรักษาพื้นที่ตรงนั้น ก็เลยตั้งชื่อเมืองว่าเมืองเอเธนตามชื่อของเทพีอาทินานั่นเองค่ะ และก็เป็นความเชื่อของคนกรีกเกี่ยวกับต้นมะกอกกับความอุดมสมบูรณ์ด้วยค่ะ และนี่ก็คือภาพแห่งความงดงามที่ทุกๆคนนะคะใฝ่ฝันที่จะมาเยือน Santorini อยากจะได้เห็นภาพนี้ค่ะ คือบ้านสีขาวแล้วก็หลังคาของโบสถ์เป็นโดมสีน้ำเงินเข้มมีกางเขนอยู่ด้านบนนะคะ ไล่ไปตามความสูงต่ำของภูเขาค่ะเออติ๊กแนะนำว่าคุณผู้ชมต้องเดินซอกแซกนิดนึงนะคะ เข้าไปตามตรอกซอกซอยเอ่อของถนนเล็กๆ ไม่ใช่อยู่ตามถนนเมนที่เป็นร้านช้อปปิ้งอย่างเดียว แต่ต้องระวังนิดนึง จะมีส่วนที่เขาเขียนว่าเป็น private property no enter no entry อะไรอย่างเงี้ยก็อย่าเลยเข้าไปค่ะ ถ้าไปเจอแบบนั้นเราก็ถอยกลับไป แล้วก็มีซอยอื่นอีกเป็นร้อยๆซอย ให้เราเดินหาค่ะ และคุณผู้ชมก็จะเจอภาพอย่างนี้ละค่ะ ด้วยสภาพภูมิประเทศที่เป็นอ่าวเสี้ยววงพระจันทร์ เอื้อต่อการหลบมรสุมของเรือเดินสมุทรทำให้หมู่บ้านเอียได้กลายเป็นศูนย์กลางการค้าในยุคกรีกโบราณ ยุคที่ยกย่องนักรบ ความมั่งคั่ง ความแข็งแกร่งเป็นเดิมพัน แน่นอนค่ะว่าชาวสปาร์ตามีส่วนร่วมอยู่บนเกาะสวรรค์แห่งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ สิบสอง ก่อนคริสตกาล กษัตริย์เทราสแห่งสปาร์ตาต้องการที่จะขยายอาณาจักร พวกเขาได้ล่องเรือมายังเกาะแห่งหนึ่ง พร้อมกับได้สร้างเมืองจนกระทั่งกลายเป็นศูนย์กลางทางการค้าทางทะเลอันมั่งคั่ง จนคนทั่วไปเรียกเกาะแห่งนี้ว่าเทรา ตามนามของกษัตริย์ผู้ก่อตั้งเมือง ก่อนที่จะได้มีการเปลี่ยนเป็นชื่อเกาะ Santorini ในปัจจุบัน ชาวสปาร์ตาได้ทิ้งผลงานวิศวกรรมศาสตร์ในการสร้างถนนอยู่สองแห่ง ปัจจุบันเราสามารถเห็นร่องรอยนั้นได้ที่หมู่บ้านเพอริซาหมู่บ้านคามิรี อันเป็นที่ตั้งของสนามบินนานาชาติทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะค่ะ ติ๊กมาทานร้านที่หรูมากๆเลยค่ะ เป็นร้านขายกาแฟ ขายขนมหวาน ขายช็อกโกแลต และในขณะเดียวกันก็ขายอาหารด้วยนะคะ แต่ติ๊กไม่ได้ทานแบบนี้ทุกมื้อในแต่ละวัน ตอนเช้าติ๊กทำอาหารทานเองนะคะ ซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตไป เราก็ประหยัดไปได้เยอะมากๆเลย เพราะว่าค่าครองชีพที่ Santorini เนี่ยค่อนข้างจะสูงกว่าในเอเธนนะคะ และในขณะเดียวกันมื้อเย็นค่ะ ติ๊กก็จะกลับไปทำกับข้าวทานเองที่บ้านค่ะ เป็นแม่บ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงกลางวัน ติ๊กก็สามารถมีเงินส่วนหนึ่งที่เหลือมาสำหรับมาทานกาแฟทานขนมในร้านที่บรรยากาศดีๆแบบนี้ล่ะค่ะ อร่อยมาก ไม่มีใครอยู่ เราก็แอบกิน อร่อยเหมือนกัน ของเราอร่อยกว่า สนับสนุนรายการโดย ปาป้ามังคีรีสอร์ทปราณบุรี สนับสนุนรายการโดย คาเมล่าแมตตี้ทูเวสำหรับสาวผิวมัน ช่วงเที่ยวตามป้ายใส่ใจสิ่งแวดล้อมกับโตโยต้า ถ้าในช่วงฤดูร้อนนะคะ จะมีคนมาอาศัยอยู่เยอะทีเดียวค่ะ เพราะว่านักท่องเที่ยวก็มาเยอะ อากาศก็อบอุ่นท้องฟ้าก็แจ่มใสนะคะ ก็สามารถที่จะมาเปิดการค้าทำเกสต์เฮาส์ทำโฮมสเตย์กันได้เยอะนะคะ แล้วก็มีคนอาศัยอยู่ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนทีเดียวค่ะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเมื่อถึงหน้าหนาวมาเยือนนะคะ นักท่องเที่ยวก็น้อยลง คนอาศัยอยู่ที่นี่จะน้อยถึงประมาณ หกพันห้าร้อย คนค่ะ การก่อสร้างหมู่บ้านในหมู่บ้านเอียมีสองแบบ คือเป็นแบบถ้ำและบ้านแบบสองชั้น กล่าวกันว่าในอดีตนั้น บ้านสองชั้นมีไว้สำหรับพ่อค้าและนักเดินเรือที่มั่งคั่ง ขณะที่บ้านแบบถ้ำมีไว้สำหรับผู้ยากไร้ ปัจจุบันนั้นได้กลายเป็นที่พักสุดหรูในหมู่บ้านเอีย สนนราคาคืนละหลายหมื่นบาททีเดียวค่ะ และในช่วงหน้าร้อน คุณผู้ชมก็จะได้สัมผัสบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความโรแมนติกของบรรดาคู่รักที่มาจัดงาน สำหรับการจองที่พัก คุณผู้ชมสามารถเข้าไปจองได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไป หรือศูนย์ติดต่อบริการนักท่องเที่ยวประจำหมู่บ้าน เพื่อหาที่พักตามที่เราต้องการได้อย่างสบายค่ะ
นั่งตรงนี้เพลินดีบอกแล้วมันเป็นเมืองเหมือนสามฤดูเลย ก่อนจะออกจากบ้านก็หนาวซะสุดฤทธิ์พอมาถึงนี่ก็ฟ้าใส แล้วเมื่อกี้ก็ฝนพรำๆร่วงมานิดนึง ตอนแรกเดินผ่านคนนึกว่าไอ้นี่มันพูดน้ำลายกระเด็นมาใส่แขนเราหรือเปล่า ที่ไหนได้ไม่ใช่อ่ะฝนมันลงเม็ดมานิดนึง แล้วดูสิฟ้ามันก็มาสวยอีกแล้วอะค่ะ ติ๊กสามารถที่จะมาเดินอยู่ที่นี่ได้ทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็มากกว่าหนึ่งวันด้วยล่ะค่ะ หมู่บ้านเอียค่ะ สวยไปหมดทุกมุมเลยอ่ะ นี่ติ๊กยังเดินไปไม่ทั่วเลย ไปแล้วก็ไปติดกับอยู่ตรงไหนตรงไหน แล้วก็นั่งเพลินไปตรงนั้น สมอย่างที่หลายๆคนบอกว่าไป Santorini แล้วมันเพลินจริงๆเลยไม่อยากจะออกไปไหนอีกแล้วอะ ถ้าคุณผู้ชมมานะคะ ให้เวลาอยู่ที่นี่สักหลายๆวันนิดนึง สักสี่วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้อิ่มไปเลยค่ะ
ในช่วงสงครามครูเสด เกาะเทล่าได้ถูกเปลี่ยนมือให้กับชาวออตโตมัน ที่แผ่ขยายอาณาจักรครอบคลุมยุโรป ตลอดจนคาบสมุทรอีเจียน พร้อมกับได้สร้างโบสถ์อีกมากมายบนเกาะแห่งนี้ และโบสถ์แห่งนั้นก็คือโบสถ์เซนต์ไอรีน ซึ่งเป็นที่มาของชื่อเกาะ Santorini ตั้งตระหง่านบนเชิงหน้าผาทางทิศเหนือของหมู่บ้าน บริเวณที่ติ๊กกำลังยืนอยู่นี่ล่ะค่ะ อีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้านเอีย ถัดจากจัตุรัสกลางไปไม่ไกลนัก ก็มีที่พักให้บริการเช่นเดียวกันค่ะ
เอิ่มคนที่ร้านค้าตรงนั้นเขาบอกว่าเขาเคยมีห้องสำหรับให้เช่าอะนะคะ แต่ตอนนี้เขากำลังซ่อมแซมก็เลยพามาบ้านนี้ เอิ่มบ้านนี้ดูแล้วก็กำลังซ่อมแซมเหมือนกันน่ะ ฉันจะอยู่ได้ไหมเนี่ย เหม็นสีตาเลย คุณผู้ชมคะยังไม่ได้ค่ะ เออติ๊กแนะนำนะคะ ถ้าอยากจะได้ เอ่อ location ดีๆ ก็คืออยู่ในเมืองนะคะ แล้วราคาไม่แพงมาก คืนละประมาณ สี่สิบ ยูโรแค่นั้นเองค่ะ แต่ถ้าเดือน June เนี่ย high season แล้วก็จะขยับขึ้นมาอาจจะ หกสิบ ยูโร เจ็ดสิบ ยูโรก็แล้วแต่นะคะ บริเวณนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เป็นภาพที่ทุกคนเนี่ยจะได้เห็นถ้าดูเอ่อเป็นภาพเกี่ยวกับเกาะ Santorini นะคะ ก็จะเป็นหอระฆังทรงสูงแบบนี้คู่กับหลังคาโดมสีฟ้า ร้อน <laughs> แดดก็ร้อน ปลาก็ร้อน อืม แปลกมากเลยอะค่ะ มาที่ เกาะ Santorini มาถึงที่หมู่บ้านเอียเนี่ยนะคะ มีซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆในหมู่บ้าน แต่ไม่มีของสดเลยอ่ะ ไม่มีปลาสดทั้งๆที่เป็นเกาะ มีทะเลล้อมรอบเลย มันน่าจะมีปลาสดๆ ปลาหมึกสดๆ หอยสดๆ แต่ไม่มีเลย มีแต่ของแช่แข็งทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็พวกปลาหมึกเนี่ยก็จะดอง ดองน้ำ เขาเรียกอะไรอะ ดองน้ำเกลือ ดองน้ำ vinegar ดองน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำมัน เดี๋ยวต้องถามเขาแล้วว่า มีตลาดปลาสดอยู่ที่ไหน ดูซิเขาจะบอกเราไหม เขาอาจจะไม่บอกก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปซื้อปลาสดมาทำเองแล้วไม่มากินร้านเขา มีข้าวให้ทานด้วย แปลกนะ ที่นี่ไม่มีบะหมี่ขาย อืม เย็นเฉียบเลยข้าว อืม อันนี้อร่อย อันนี้แนะนำค่ะ ริซอตโต้ อันนี้อร่อยสู้ที่ร้านของยันนีไม่ได้ ที่ในเอเธนอร่อยกว่า
สัปดาห์หน้าติ๊กจะพาคุณผู้ชมไปยังอีกมุมหนึ่งบนเกาะ Santorini ที่เราสามารถพบร่องรอยของชาวออตโตมันในยุคที่จักรพรรดิคอนสแตนตินรุ่งเรืองค่ะ ร่วมสนุกกับคาเมล่าโดยการส่งเคล็ดลับการดูแลผิวสำหรับสาวหน้ามันมาได้ทาง เฟซบุ๊ก ของรายการ ผู้ที่ได้รับคัดเลือกให้ออกอากาศจะได้รับผลิตภัณฑ์คาเมล่าเดือนละสองรางวัลค่ะ และคำถามสำหรับท้ายรายการในวันนี้ถามว่า ชาวกรีกโบราณนั้นได้ใช้น้ำมันหอมระเหยชนิดใดในการบรรเทาอาการหวัดและรักษาโรคนอนไม่หลับ ตอบ หนึ่ง น้ำมันหอมระเหยที่สกัดจากดอกเบญจมาศหรือตอบ สอง น้ำมันหอมระเหยที่สกัดจากพืชสมุนไพรมาจอรัมและคาโมไมล์รีบโทรเข้ามาตอบคำถามตามเบอร์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนี้ ผู้ที่ตอบถูกสามสายแรกจะได้รับผลิตภัณฑ์เมดิสปาติดตัวมูลค่า หนึ่งพัน บาทท่านละหนึ่งรางวัลฟรีค่ะ